เอาละครับ สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาสอนนะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ อันดับแรกนะครับ นักเรียนต้องนึกถึงก่อนนะครับเมื่อตอนที่นักเรียนเรียนชั้นป .4 แล้วก็ป .5 นะครับ การที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้นั้นนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ก็มีอยู่หนึ่งข้อก็คือนะครับ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ เมื่อเราทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้วนะครับ มันจะเปรียบเทียบง่ายนะครับ เราก็ดูที่จำนวนของตัวเศษ นะครับ ถ้าตัวเศษของ ตัวไหนมากกว่าตัวนั้นก็มีค่ามากกว่านะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ ตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากัน เอาละครับ เรามาดูครับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ที่ตัวส่วนเท่ากันเนี่ย เราสามารถเปรียบเทียบได้เลยครับ นักเรียนดูนะครับตัวอย่าง เอาตัวอย่างง่ายๆครับ เศษ1/5นะครับ กับ เศษ2/5นะครับ เศษ1/5กับเศษ2/5นะครับจำนวนใดมีค่ามากกว่ากันนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบนะครับ วิธีการครับนักเรียนดูที่ตัวส่วนก่อนครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าตัวส่วนนั้นมันทำไมกันครับ มันเท่ากันแล้วนะครับครูจะวาดรูปให้ดูนะครับ ให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ รูปสองรูปนี้ก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับนักเรียนลองดูครับ เขาแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ แบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกันครับ นะครับก็จะมีครับ1 2 3 4 5ครับ1 2 3 4 5นะครับ5ส่วนเน้นย้ำนะครับว่าต้องเท่ากันนะครับขวดจะวาดรูปไม่เท่ากันนะครับ5ส่วนเท่ากันนะครับตอนนี้นักเรียนลองมาดูครับ1ส่วน5กับ2ส่วน5เนี่ยอันไหนเยอะกันนะครับ อันนี้ครูจะให้มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน5นะครับส่วนอันนี้ครูจะให้มีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน5นะเศษ1ส่วน5นักเรียนก็ระบายสีเป็น1ช่องครับ เศษ2ส่วน5นักเรียนก็ระบายสีไปกี่ช่องครับ2ช่อง ให้นักเรียนดูครับ2รูปนี้นะครับอันไหนนะครับมีค่ามากกว่ากันส่วนที่ระบายนะครับนักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าเศษ2ส่วน5มีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน5นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้ละอันนี้ในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันมันจะง่ายมาก ครับ เพราะฉะนั้นนะครับดังนั้นนะครับ เศษ2ส่วน ขออภัยนะครับเศษ1ส่วน5นะครับน้อยกว่า เศษ2ส่วน5นั่นเอง ครับในลักษณะอย่างนี้นะครับเศษ1ส่วน5จะมีค่าน้อยกว่าเศษ2ส่วน5เป็นดังนี้นั่นเองนะครับ ลองยกตัวอย่างต่อไปนะครับในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับ ต่อไปครับ ครูก็ยกตัวอย่างครับเศษ5ส่วน8นะครับกับ เศษ3ส่วน8นะครับ5ส่วน8กับ3ส่วน8ครับ อันไหนมีค่ามากกว่ากันนะครับ อันไหนมีค่ามากกว่ากัน นะครับครูก็นะครับลักษณะอย่างเงี้ยดูรู้เลยนะครับจะวาดรูปให้นักเรียนดูก็ได้นะครับจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะครับก็วาดทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับเอาสี่เหลี่ยมมาแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ เอาสี่เหลี่ยมมาแบ่งออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน เน้นย้ำนะครับว่าสี่เหลี่ยม2รูปนี้ต้องทำไมกันครับต้องเท่ากันนะครับ แบ่งครับ แบ่งเป็น8ส่วนแล้วนะครับเป็น8ส่วนเท่าๆกัน นะครับ รูปที่1นะครับรูปที่1ครูให้มีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน8ครูก็ระบายสีไปทั้งหมดกี่ส่วนครับ5ส่วนด้วยกัน นะครับส่วนรูที่2คุณระบายกี่ส่วนครับ3ส่วนด้วยกัน ให้นักเรียนดูจำนวนช่องที่ระบายครับว่า5ส่วน8กับ3ส่วน8นั้นอันไหนมีค่ามากกว่ากันครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเศษ5ส่วน8นะครับจะมีค่ามากกว่าเศษ3ส่วน8นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราระบุได้แล้ว ครับดังนั้น นะครับ5ส่วน8มากกว่า เศษ3ส่วน8นั่นเองนะครับ5ส่วน8มากกว่าเศษ3ส่วน8นั่นเองนะครับจากรูปภาพนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ต่อไปครับเรามาดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วเปรียบเทียบง่ายไหมครับเปรียบเทียบง่ายนะครับใน ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็ดูที่ตัวเศษตัวเศษอันไหนมากกว่ากันนะครับตัวนั้นก็เป็นจำนวนที่มากกว่าแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับ แต่มันจะมีปัญหาในกรณีที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับอันนี้ทบทวนให้นะครับ ต่อไปครับเรามาดูครับตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ นะครับที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะก็จะเป็นปัญหาละ เมื่อมันไม่เท่ากันเราสามารถทำให้เท่ากันได้ไหม นะครับ เมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันเราสามารถทำให้มันเท่ากันได้ นะครับโดยอาจจะใช้วิธีของครน.เข้ามาช่วยนะครับเพิ่งจะเรียนจบไปจำได้ไหมครับครน.นะครับอาจจะใช้วิธีของครน.เข้ามาช่วยหรืออาจจะทำฝั่งซ้ายให้เท่ากับฝั่งขวาถ้ามันทำได้ หรือทำฝั่ง ขวาให้เท่ากับฝั่งซ้ายถ้ามันทำได้หรืออาจจะใช้วิธีการคูณทแยงนะครับคูณทแยงหรือคูณไขว้นั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับเรามาดูตัวอย่างการทำส่วนให้เท่ากันก่อนในกรณีที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน นะครับ เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้นั้นนะครับเน้นย้ำว่าตัวส่วนจะต้องเท่ากันนะครับแต่ว่าอันนี้เราเจอปัญหาละเราเจอปัญหาตรงที่ว่าอะไรตัวส่วนมันไม่เท่ากันเราจะทำให้มันเท่ากันได้อย่างไรนะครับมาดู การทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ครับการทำส่วนให้เท่ากัน นะ การทำส่วนให้เท่ากันเนี่ยเราจะทำให้มันเท่ากันได้อย่างไรนะครับ วิธีที่1นะครับครูจะใช้วิธีของการคูณไขว้หรือคูณทแยงนะครับวิธีของการคูณไขว้คูณทแยงเป็นดังนี้ครับ ตัวอย่างนะครับ นะครับ การทำส่วนให้เท่ากันโดยวิธีการคูณไขว้ครับ ครูจะยกตัวอย่างนะครับเศษ2ส่วน5นะครับ กับ เศษ3ส่วน นะครับ10นะครับ เศษ2ส่วน5กับเศษ3ส่วน10อันไหนมีค่ามากกว่ากัน นะครับอันไหนมีค่ามากกว่ากันวิธีการก็คือมันยังเปรียบเทียบไม่ได้นะครับทำไมมันยังเปรียบเทียบไม่ได้ให้นักเรียนดูที่ตัวส่วนครับ ตัวส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น5อีกตัวหนึ่งเป็น10นะครับ มันยังเปรียบเทียบไม่ได้เนื่องจากว่าอะไรครับตัวส่วนมันยังไม่เท่ากัน นะครับโดยครูจะใช้หลักการง่ายๆครับเขาเรียกว่าหลักการคูณไขว้หรือคูณทแยงนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือทำไมครับถ้าเราอยากให้5กลายเป็น10นะเราก็เอาอะไรครับเอา5คูณ10เลยนะครับเราอยากให้10เท่ากับ5แล้วก็เอา10คูณกับ5เลยนะครับเป็นอย่างนี้ อันนี้คือครูใช้หลักการคูณไขว้ก่อนนะครับยังไม่ได้ทำให้ฝั่งใดเท่ากับฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูครับวิธีการก็พูดง่ายๆครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวส่วนนะครับ เมื่อเรากระทำกับตัวส่วนนะครับเราต้องกระทำกับตัวเศษด้วยนะครับค่ามันยังถึงจะเป็นค่าที่เท่าเดิมนะครับอันนี้ครับครูก็ใช้5ไปคูณกับ10ครับตรงนี้นะครับ เมื่อ5คูณ10 2ก็ต้องคูณ10ด้วยนะครับเป็นอย่างนี้ครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งครูก็เอา10ไปคูณกับ5ครับ เมื่อครูเอา10ไปคูณกับ5นะครับ3ก็ต้องคูณกับ5ด้วยครับแล้วตอนนี้ตัวส่วนมันจะเท่ากันนะครับ ดูนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูว่าตัวส่วนมันเท่ากันหรือยัง จำนวนแรกครับจาก2ส่วน5ครับกลายเป็น20ส่วน50ครับ อีกตัวหนึ่งครับ จากเศษ3ส่วน10ครับก็กลายเป็น3โทษทีครับ ขออภัยเอา3คูณ5ได้เท่ากับ 15ส่วน10คูณ5ได้50ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็สามารถเปรียบเทียบได้แล้วว่าจำนวนไหนมีค่ามากกว่ากันนะครับนักเรียนลองดูสิครับว่า นะครับ20กับ15อันไหนมีค่ามากกว่ากัน นักเรียนจะสังเกตได้ว่า20มีค่ามากกว่า15เพราะฉะนั้นข้อนี้แสดงว่า เศษ2ส่วน5มีค่ามากกว่าเศษ3ส่วน10นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าใช้หลักการคูณไขว้หรือคูณทแยงนะครับ ดังนั้นเราตอบได้แล้วครับ เศษ2ส่วน5นะครับ มากกว่า เศษ3ส่วน10นั่นเองครับ อันนี้เราใช้วิธีการอะไรครับคูณไขว้นั่นเองในกรณีที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากันเราทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะครับ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับในหลักการคูณไขว้นะครับ เราจะใช้หลักการคูณไขว้เหมือนเดิมนะครับนักเรียนสังเกตได้ดีนะครับตัวเลขที่ครูยกให้มาเศษ3ส่วน7นะครับกับ เศษ4ส่วน5นะครับเศษ3ส่วน7กับเศษ4ส่วน5ครับในกรณีนี้ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เมื่อมันไม่เท่ากันเราใช้วิธีอะไรครับวิธีการคูณไขว้หรือคูณทแยง นะครับ ครูจะเขียนนะครับ เพิ่มเติมให้มากกว่าเมื่อกี้นะครับนักเรียนดูนะครับ วิธีการคูณไขว้หรือคูณทแยงนะครับมันใช้วิธีการคูณกันอย่างนี้นะครับ ให้เอาตัวส่วนนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามาคูณกัน สังเกตนะครับลูกศรครูจะไปกลับ นะครับเสร็จแล้วทำไมครับเมื่อตัวส่วนฝั่งซ้ายนะครับคูณกับฝั่งขวาแสดงว่าตัวเศษ ฝั่งซ้ายก็ต้องคูณกับตัวส่วนฝั่งขวาด้วยครับใช้วิธีการนี้นะครับ เมื่อตัวส่วนฝั่งขวาคูณกับตัวส่วนฝั่งซ้ายนะครับตัวเศษฝั่งขวาก็ต้องคูณกับตัวส่วนฝั่งซ้ายด้วยครับเป็นดังนี้นะครับ เรามาดูให้ชัดครับก็เป็นดังนี้ครับ ก็เป็น3ส่วน7ครับเอา7คูณ5ครับ แล้วก็เมื่อ7คูณ5 3ก็ต้องคูณกับ5ด้วยครับเป็นดังนี้ครับ ต่อไปครับ กับอีกตัวหนึ่งครับ4ส่วน5ครับ เมื่อ5เอา5ไปคูณอะไรครับเมื่อ7คูณ5มันก็จะเท่ากับ5คูณ7เมื่อ5คูณ7 4ก็ต้องคูณกับอะไรนะครับคูณกับ7ด้วยครับเป็นลักษณะนี้นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าวิธีการคูณไขว้โดยการทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ก็จะได้ตัวเลขออกมาครับจากเศษ3ส่วน7ก็จะเปลี่ยนไปครับกลายเป็น3 5ได้15 7 5เป็น35ครับกับ ตัวนึงครับ4 7 28 5 7เป็น35ก็เป็นดังนี้นะครับ จาก4ส่วน5ก็จะกลายเป็น28ส่วน35จาก3ส่วน7ก็จะกลายเป็น15ส่วนอะไรครับ35เป็นดังนี้ นักเรียนก็ดูครับว่าจำนวนไหนมากกันตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่า28มากกว่า15เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเศษ3ส่วน7มีค่าน้อยกว่าเศษ4ส่วน5ก็ตอบได้แล้วครับ ดังนั้น3ส่วน7นะครับน้อยกว่า4ส่วน5ครับ นักเรียนพอจะเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ2ตัวอย่างนะครับอีก1ตัวอย่างนะครับในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ เอาครับ6ส่วน6ส่วน7ครับกับ6ส่วน7กับ8ส่วน11ครับ อันไหนมีค่ามากกว่ากันนะครับอันไหนมีค่ามากกว่ากัน นักเรียนสังเกตว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราทำตัวส่วนให้เท่ากันครับโดยใช้วิธีการคูณไขว้ครับแบบเมื่อกี้ครับแบบที่ครูสอนเมื่อกี้ครับ วิธีการคูณไขว้ทำยังไงนะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ จาก6ส่วน7นะครับก็เอา7คูณกับอะไรครับ7คูณกับ11นั่นเองนะครับเมื่อ7คูณกับ11 6ก็ต้องคูณกับ11ด้วยนะครับกับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งก็คือ เศษ8ส่วน11ครับ เมื่อ11ไปคูณกับ7นะครับมันจะเท่ากับ7คูณ11ก็แสดงว่า8ก็ต้องคูณกับอะไรนะครับคูณกับ7ด้วยนะครับเป็นดังนี้ครับ ตอนนี้เรามาดูครับผลของการคูณนะครับ ตัวเศษและตัวส่วนจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าค่ามันยังเท่าเดิมนะครับค่ามันยังเท่าเดิม7คูณกับ11ได้เท่ากับ77ครับ6คูณกับ11ได้เท่ากับ66ครับกับอีกตัวหนึ่งครับ 11คูณ7ได้77นะครับ8 7เป็นเท่าไหร่ฮะ8 7เป็น56ครับ อันไหนมีค่ามากกันเรารู้แล้วเพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วครับอันไหนมีค่ามากกว่ากันครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่า66จะมากกว่า56เพราะฉะนั้นตอบได้แล้วครับดังนั้น นะครับดังนั้น66มากกว่า56นะครับเพราะฉะนั้น6ส่วน7จะมากกว่า8ส่วน11นั่นเอง ครับ ครับขอบคุณครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับชั่วโมงนี้นะครับก็ การทำส่วนให้เท่ากันเพื่อการเปรียบเทียบนะครับของเศษส่วนนะครับโดยใช้วิธีการคูณไขว้นะครับครูก็จะขอจบนะครับการบรรยายในช่วงนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาพบกับช่วงหน้าครับการทำส่วนให้เท่ากันโดยใช้วิธีของคอรนอครับสวัสดีครับ